เรื่องของรอบเอวสักนิดหนึ่ง
ครับ
นะฮะย้อนกลับมาที่รอบเอวว่ามันมันมีความสัมพันธ์เกี่ยวพันยังไงแล้วอย่างสมมุติว่าผมกับเพื่อนอย่างเงี้ยฮะตอนที่เขาผอมกับตอนที่ผมผอมเนี่ยรอบเอวมันก็ไม่เท่ากันเนี่ยผมเป็นคนสมมุติว่าผมเป็นคนกระดูกเล็กร่างเล็กหน่อย
ครับ
กับเพื่อนที่เป็นคนร่างใหญ่หน่อยเราจะยังใช้ตัวเลขที่ใกล้เคียงกันในการตัดสินได้ไหมครับว่าตัวเลขอย่างนี้เสี่ยง
คือรอบเอวที่ที่ที่ผมยกตัวอย่างเข้ามาเนี่ยที่ผู้ชายเส้นรอบเอวสามสิบหกนิ้วผู้หญิงเส้นรอบเอวสามสิบสี่นิ้วเนี่ยเป็นการสำรวจเป็นค่าเฉลี่ยมาตรฐานของคนเอเชีย
เฉลี่ย อืม
นะฮะเพราะว่าเขาค้นพบว่าสมัยก่อนเราคิดว่าคนอ้วนเนี่ยจะเป็นเหตุที่ทำให้เป็นความใจความเสี่ยงอันหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคหลอดหลอดเลือดหัวใจ
ครับผม
ซึ่งก็เป็นความจริงแต่เรามาค้นพบภายหลังว่าอ้วนบางประเภทเนี่ยจะเสี่ยงสูงกว่าอ้วนอีกประเภทหนึ่ง คนที่อ้วนเฉพาะพุงอ่ะคือลงพุงอ่ะพูดง่ายๆเนี่ยกลับจะเสี่ยงต่อหลอดเลือดหัวใจตีบมากกว่าคนที่อ้วนทั้งตัวแน่นอนแหละครับคนที่รูปร่างสมส่วนหรือว่าผอมเนี่ย
อืม อืม ครับ
ผอมหรือสมส่วนเนี่ยโอกาสเป็นโรคหลอดเลือดตีบจะน้อยลงไปเยอะเลย
ครับ
คนที่อ้วนเนี่ยก็จะเสี่ยงกว่าแต่จะมีอ้วนบางประเภทคืออ้วนลงพุงอ้วนเฉพาะบริเวณพุงอันนี้จะยิ่งเสี่ยงมากขึ้นไปอีก
ครับผม
เพราะค้นพบว่าไขมันที่สะสมอยู่ในช่องท้องเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
นะฮะหรือไขมันที่เส้นรอบพุงเนี่ยนะครับมันจะมีส่วนสัมพันธ์กับไขมันที่เส้นเลือดหัวใจอย่างมีนัยสำคัญ นะครับ
อ๋อครับผม
แต่ขณะที่ขณะที่ไขมันส่วนอื่นของร่างกายไม่ว่าจะเป็นสะโพกเป็นแขนขา ก็มีความเกี่ยวเนื่องกับไขมันที่เส้นเลือดหัวใจแต่ไม่มาก นะไม่เหมือนไขมันที่บริเวณเส้นรอบเอวหรือเส้นรอบพุง
อืม คือมันมันจะแปรผันตาม
นะซึ่งจะมีมีแปรผันโดยตรงเลยครับ
ขึ้นตรงต่อกันมากถ้าท่านพุงใหญ่
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
มักจะมีปัญหาที่หัวใจเรื่องไขมันด้วยเหมือนกัน
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
เหรอฮะเออแปลกดีนะฮะ
ครับ
อ่ะอันอันนี้ถามด้วยด้วยความสงสัยส่วนตัวนะครับ ก็ กินเหมือนกันน่ะทำไมคนนี้อ้วนทั้งตัวแต่คนนี้กินเหมือนกันแต่ทำไมคนนี้อ้วนแต่พุงนะฮะ
อืมก็อันที่หนึ่งคงเป็นเรื่องของของพันธุกรรมด้วยและกรรมพันธุ์ด้วย
อืม
อันที่สองเป็นเรื่องของการออกกำลังกายคือถ้าคนที่เคยออกกำลังกายมาก่อนเนี่ยนะฮะก็มีแนวโน้มที่จะใหญ่ไปทั้งร่างกาย
ครับ
ไขมันก็จะกระจายตัวไปทั้งร่างกาย
อืม
นะหรือในเพศหญิงเนี่ยนี่เป็นอิทธิพลของฮอร์โมนเอสโตรเจนไขมันของผู้หญิงเนี่ยจะกระจายไปทั่วร่างกายซึ่งกลับเป็นเรื่องที่ดีในแง่ที่ว่าโอกาสเกิดหลอดเลือดหัวใจตีบผู้หญิงก็จะน้อยกว่าผู้ชาย
ครับ ครับ ครับผม
ในขณะที่ผู้ชายเนี่ยอิทธิพลของฮอร์โมนแอนโดรเจนในเพศชายเนี่ยจะให้การกระจายตัวไขมันเนี่ยอยู่บริเวณพุงก็เป็นส่วนใหญ่
ครับ
ซึ่งไขมันบริเวณพุงเนี่ยจะสัมพันธ์กับไขมันในอวัยวะภายใน
อืม
แล้วก็สัมพันธ์กับไขมันของหลอดเลือดหัวใจก็เป็นเหตุให้หลอดเลือดหัวใจตีบเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะเจอในผู้ชายมากกว่า
ครับ
นะครับแล้วผู้ชายก็จะเป็นหลอดเลือดหัวใจตีบในค่าเฉลี่ยอายุที่น้อยกว่าผู้หญิง
ครับถ้าอย่างนี้อย่างหนึ่งซึ่งซึ่งตั้งแต่แรกที่พูดมารวมถึงแม้แต่เรื่องของความอ้วนนะฮะว่าเป็นผลที่ทำให้เกิดเรื่องของโรคหัวใจได้มากขึ้นเนี่ยอันหนึ่งก็คือการออกกำลังกายน่าจะต้องช่วยได้
ใช่ครับ
นะครับเกือบจะทุกโรคนะฮะแต่ทำไมถึงมักจะได้ยินข่าวหรือเห็นข่าวนักกีฬาโดยเฉพาะนักกีฬาอาชีพเลยนะทีมชาติระดับโลกทั้งหลายเนี่ยมีปัญหาเรื่องของโรคหัวใจซึ่งซึ่งอันนั้นอ่านไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นโรคหัวใจชนิดที่เกิดจากหลอดเลือดหรือเปล่าแต่มักจะได้ยินข่าวแบบโรคหัวใจหัวใจวายเป็นโรคหัวใจเป็นอะไรแบบนี้มันมันมันมีความเกี่ยวพันยังไงไหม
คือ เราไม่ได้ยินข่าวนักกีฬาโดยเฉพาะนักฟุตบอลที่อายุน้อยๆแล้วหัวใจวายเฉียบพลันตายคาสนาม อันนั้นโดยส่วนใหญ่เนี่ยจริงๆอาจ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 จะไม่ใช่หลอดเลือดหัวใจตีบโดยเฉพาะถ้าเจอในคนอายุไม่ถึงสามสิบปี
ครับ
นะมันจะมีโรคอีกชนิดหนึ่งเขาเรียกโรคกล้ามเนื้อหัวใจหนาซึ่งภาษาทางการแพทย์เรียกว่าโรคโคคัมโรคชนิดนี้กล้ามเนื้อหัวใจหนาตัวผิดปกติเป็นมาแต่กำเนิดแล้วเวลาออกกำลังกายเนี่ยช่วงที่สเตรสมากเกินไปหรือพยายามเร่งศักยภาพร่างกายมากเกินไปเนี่ย
ครับ ครับ
จะเกิดการเต้นผิดจังหวะของหัวใจจากกล้ามเนื้อหัวใจหนาซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจทำให้นักกีฬากลุ่มนี้เสียชีวิตโดยเฉพาะอายุกลุ่มที่อายุไม่เกินสามสิบปี
อืม อ๋อครับ
แต่ขณะเดียวกันกลุ่มที่อายุระดับเกินสามสิบขึ้นถึงสี่สิบเนี่ยก็จะเริ่มพบหลอดเลือดหัวใจตีบได้แล้วเหมือนกันแล้วก็ทำให้เสียชีวิตได้เหมือนกัน
ครับผม
เพราะว่ากลุ่มหลอดเลือดหัวใจตีบเนี่ยมันจะมีทั้งแบบเรื้อรังและแบบฉับพลันทีนี้แบบฉับพลันเนี่ยบางครั้งเนี่ยก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยหลอดเลือดหัวใจเนี่ยตีบไม่มากตีบประมาณ
อืม
สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของหลอดเลือดซึ่งการตีบชนิดนี้คนไข้สามารถออกกำลังกายได้โดยที่ไม่มีอาการเลยดูดูเหมือนคนปกติแข็งแรงทั่วไปแต่เวลาที่เขามีสเตรสอย่างมากที่ต้องการเอาชนะอย่างรุนแรงเนี่ยนะฮะ
ครับ
จะทำให้เกิดภาวะที่เขาเรียกว่า plaque rupture ก็คือว่าผนังหลอดเลือดเนี่ยมีการแตกแล้วเกิดเกล็ดเลือดอุดอุดตันฉับพลันทำให้หัวใจวายเสียชีวิตฉับพลัน
ครับ อืม
จริงๆมักจะเจอในคนไข้ที่มีระดับคอเลสเตอรอลสูง แอล ดี แอล คือไขมันเลวในเส้นเลือดสูง
ครับ
แล้วก็กลุ่มที่สูบบุหรี่และมีความเครียดจัด
อืม
มักจะเกิดปรากฏการณ์ปรากฏการณ์นี้ได้บ่อยกว่า
ครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไปตรวจเนี่ยแล้วดูคอเลสเตอรอลโดยทั่วไปเนี่ยมันจะสามารถตอบได้เลยไหมฮะว่าเรามีภาวะเสี่ยงในเรื่องของหลอดเลือดหัวใจมีปัญหาอยู่หรือเปล่าถ้าไปตรวจร่างกายทั่วไป
ใช่ครับโดยทั่วๆไปเนี่ยก็จะสามารถ แยกคนไข้ออกมากลุ่มไหนเป็นกลุ่มเสี่ยงเสี่ยงสูงเสี่ยงปานกลางหรือเสี่ยงต่ำก็สามารถแยกได้ครับ
อืม ครับ ครับผมแล้วถ้าหากว่าเรารู้ว่าเป็นแล้วเรามาที่การรักษากันดีไหมครับคุณหมอมันมีวิธีการรักษายังไงบ้างกี่แบบรุนแรงยังไง
ใช่ครับ การรักษาโรคหลอดเลือดหัวใจโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็ประกอบด้วยการรับคือเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม
ครับ
นะฮะตั้งแต่ควบคุมอาหารการออกกำลังกายนะฮะแล้วมาถึงต่อไปก็เป็นการใช้ยานะครับแล้วก็มีการทำบอลลูนขยายเส้นเลือดหัวใจ
Moment is yours, that agony is your triumph. Here's to you, Nicola
แล้วก็ในกลุ่มที่หลอดเลือดหัวใจตีบรุนแรงแล้วตีบหลายเส้นเนี่ยอาจจะต้องทำผ่าตัดบายพาสเส้นเลือดหัวใจครับ
อืมผัดคำว่าผ่าผ่านบายพาสก็คือเหมือนกับตัดตรงที่มันติดทิ้งแล้วก็
คำว่าบายพาสก็คือเหมือนเราถนนบายพาสนะฮะก็คือว่าคือไอ้เส้นเลือดที่ตีบเนี่ยก็ยังอยู่นะฮะแต่เราทำทางเบี่ยง
ครับ อืม
คือเหมือนถนนบายพาสคือเราเอาเส้นเลือดส่วนอื่นของร่างกายที่ไม่ตีบเพราะว่าคนคนเราเวลาหลอดเลือดหัวใจตีบเนี่ยเส้นเลือดบริเวณอื่นของร่างกายอาจจะไม่ตีบเช่นเส้นเลือดขา
ครับ อ๋อ ครับ อืม
เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงเต้านม
ครับ
ซึ่งเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงเต้านมหรือเส้นเลือดขาเนี่ย มันมีหลายหลายเส้นเราก็สามารถเอาบางส่วนหรือบางเส้นเนี่ยมาต่อคล่อมเส้นเลือดหัวใจส่วนที่ตีบเสีย
อืม ก็คือมาเชื่อมก็เหมือนกับทางทางเบี่ยง
ใช่ทำทางเบี่ยงเพื่อให้เลือดเนี่ยแทนที่จะมาที่หลอดเลือดหัวใจที่เคยตีบอยู่เนี่ยก็เลี้ยวมาทางทางเบี่ยงแทน
ครับก็เหมือนกับอาคิดง่ายก็เหมือนกับเป็นเป็นทางระบายน้ำเสริมขึ้นมาแบบนั้นขึ้นมา
ต่อคล่อมจุดที่ตีบ ถูกต้องครับ ต่อคล่อมไปครับให้เลือดไหลเวียนได้
แต่อันนี้คืออันนี้คือต้องเป็นเคสใหญ่แล้วเราถึงต้องทำการผ่าตัด
ใช่ ส่วนใหญ่มักจะเจอในคนไข้ที่อายุมากหรือเป็นเบาหวานมานานนะครับแล้วก็กลุ่มนี้จะหลอดเลือดตีบทีละหลายหลายเส้นเลย
ครับ ครับ
การทำบอลลูนเนี่ยก็ไม่คุ้มเพราะว่าต้องทำหลายครั้งมากสู้ทำการผ่าตัดบายพาสเนี่ยครั้งเดียวจะต่อได้คล่อมได้ทุกจุดเลย
อืม ครับผมนะฮะอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยของคุณหมอและสรุปคือมีกินยามีบอลลูนมีผ่าตัดหลักๆและสามอย่าง
ใช่ครับครับ
นะฮะอ่ะก็ลองดูแล้วกันนะครับแต่นั่นคือแปลว่าเราเป็นนะถึงขนาดที่ต้องรักษาแล้วแต่ถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่ายังปกติโดยทั่วๆไปผมให้คุณหมอได้ฝากเอาไว้ก็แล้วกันนะครับว่ามีข้อแนะนำอย่างไร ที่ พวกเราสามารถนำไปใช้ปฏิบัติได้เป็นพิเศษที่พึงจะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีต่อการดูแลหัวใจให้เราเป็นคนที่มีหัวใจที่แข็งแรงครับ
ครับก็อันที่หนึ่งก็คือพยายามที่จะเลือกรับทานอาหารที่ ครบห้าหมู่แล้วก็เป็นอาหารในกลุ่มที่มีไขมันต่ำนะครับ
ครับ
อันที่สองเนี่ยก็พยายามที่จะหาเวลาออกกำลังกายให้เพียงพอนะครับโดยทั่วไปเนี่ยเน้นเป็นแอโรบิกเอ็กซ์ไซส์นะฮะสัปดาห์หนึ่งอย่างน้อยห้าวันนะครับใช่ควรจะเป็นอย่างอย่างน้อยห้าวันก็ถึงจะดีนะครับ
อืม ห้าวันเลยเหรอคุณหมอ เยอะนะ
แล้วก็ครั้งหนึ่งก็ประมาณสักสามสิบนาที
ครับ
นะครับแต่ว่าในคนที่ไม่เคยออกกำลังกายเลยเนี่ยก็อาจจะต้องค่อยๆเริ่มนะฮะคืออย่าหักโหม
ครับผม อืม
นะเช่นอาจจะวันละสิบนาทีสัปดาห์ละสามครั้งก่อนแล้วก็เป็น สิบนาทีห้าครั้งต่อสัปดาห์แล้วค่อยเพิ่มเป็นยี่สิบ สามสิบแต่ถึงจุดที่จะได้ประโยชน์จริงๆเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องเกินสามสิบนาทีแล้วก็ห้าครั้งต่อสัปดาห์
ครับ
นะฮะก็คือแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือมีการควบคุมอาหารออกกำลังกายแล้วก็ต้องพยายามอย่าเป็นคนที่มีความเครียดง่าย นะฮะก็ต้องมีทำจิตใจให้เบิกบานผ่องใสนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็พออายุถึงเกณฑ์เนี่ยก็ต้องหมั่นเช็คระดับความดันโลหิตระดับไขมันระดับเบาหวานนะฮะเพราะบางครั้งเนี่ย
ครับ
โรคบางโรคเนี่ยถ้าเราไม่ไปตรวจเช็คเนี่ยเราจะไม่รู้อย่างเบาหวานเนี่ยถ้าเราไม่ไปเจาะเลือดตรวจเลยเราก็จะไม่รู้เรามีเบาหวานหรือเปล่า
อืม เราก็จะไม่รู้เลย ครับผม
นะครับ
ซึ่งตรงนี้มันก็เพิ่มความเสี่ยงให้กับตัวเราทั้งนั้นนะครับก็อยู่ใกล้ๆคุณหมอไว้เพราะคนกลัวโรงพยาบาลเหลือเกินฉันไม่ป่วยฉันไม่ไปเด็ดขาดแต่จริงๆแล้วอย่ารอให้ป่วยดีกว่าเพราะว่าเวลาเราไปตรวจนี่คือตรวจเพื่อหาทางแก้ทุกเกือบทุกโรคนะฮะรู้ก่อนก็รักษาได้ก่อนนะครับรู้เร็วก็มีโอกาสหายได้มากขึ้นนะครับวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากเลยที่มาให้ความรู้เบื้องต้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของโรคหัวใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของหลอดเลือดหัวใจนะครับแล้วถ้าหากว่ามีคำถามอะไรจากคุณผู้ชมของเราเข้ามาในมุมอื่นๆของเรื่องของโรคหัวใจเราคงมีโอกาสได้เจอกับคุณหมอกันอีกวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับแต่เดี๋ยวช่วงหน้าครับยังมีเรื่องที่น่าสนใจรออยู่เกี่ยวกับร่างกายของเรากับหมอเอลครับ